เสาเข็มตอกกับเสาเข็มเจาะต่างกันยังไงคะ
เสาเข็มตอกก็คือเสาเข็มสำเร็จรูปค่ะ ใช้ปั้นจั่นในการตอกลงดิน ส่วนเข็มเจาะก็คือการเจาะลงดินแล้วก็เทคอนกรีตหล่อเสาเข็มค่ะ จะต่างกันที่วิธีการลงเข็ม เสียงแรงสั่นสะเทือนแล้วก็พื้นที่การใช้งาน
เสาเข็มเจาะมันเงียบกว่าเข็มตอกจริงไหมคะ
จริงค่ะ เสาเข็มเจาะเนี่ยแทบไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าแรงสั่นสะเทือนเลย เหมาะมากสำหรับบ้านที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้าน หรือว่าในกรณีที่บ้านเพื่อนเนี่ยเป็นบ้านไม้หรือว่าโครงสร้างที่ทรุดง่ายค่ะ
แล้วถ้าพื้นที่แคบเนี่ยเลือกใช้เสาเข็มแบบไหนดีคะ
ควรเป็นเสาเข็มแบบเจาะค่ะ โดยเฉพาะแบบมินิพายทำงานในที่แคบได้ดีค่ะ ไม่ต้องใช้เครนใหญ่ ไม่ส่งเสียงรบกวนหรือว่าแรงสั่นสะเทือนเหมือนกับเข็มตอก
บ้านสองชั้นปลูกบนดินอ่อนใช้เข็มตอกได้ไหมคะ
ถ้าเป็นดินที่อ่อนมากเนี่ยอาจจะต้องใช้เสาเข็มที่ยาวมากกว่าปกติ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของแรงกระแทกกับเพื่อนบ้านข้างเคียงค่ะ ทางเลือกที่ปลอดภัยก็คือใช้เข็มเจาะแบบลึก เพราะว่าเจาะได้ลึกกว่า แล้วก็ลดแรงกระแทกได้ดีกว่า
ตกลงว่าจะเลือกเข็มตอกหรือว่าเสาเข็มเจาะดีคะ
ถ้าพื้นที่กว้างไม่ติดกับบ้านคนอื่นก็เป็นเข็มตอกค่ะ เพราะว่าประหยัดแล้วก็งานเร็วไม่ต้องรอหล่อคอนกรีตค่ะ แต่ถ้าพื้นที่แคบไม่อยากให้เกิดเสียงดังหรือว่าแรงสั่นสะเทือนเข็มเจาะดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะคือสิ่งที่เราอยากบอกค่ะ